สวัสดีครับ บ่าวรันนี่ครับผม
สบายดี สาวตาดำจ้า
คลิปนี้ครับผม วันนี้มีนัดกับรถขนดิน
ว้าว
เมื่อวานก็เอาดินลงเรียบร้อยประมาณ 11 รถ
จ้า
รถที่ 12 ลงบ่ได้จ้อยนะครับ ฝนตกหนักมาก เมื่อวานฝนตกประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วก็มาตกอีกวันนี้ประมาณ 1 ชั่วโมง
จ้า
ตอนนี้รถเกลี่ยดินน่าจะขึ้นไปก่อนแล้วล่ะ ไป ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 3 ครึ่ง
แม่น
ไป ขึ้นไปดูว่าจะเกลี่ยได้หรือเปล่านะครับ กลัวมันเหนียวเนาะ เป็นดินเหนียว ไป จึ๊บ กองดินหายแล้วครับผม
แนมไปผัดแป้นเอิดเติดคักปานหยัง โอ้
โอ้โห
ป๊าด
แป๊บเดียว ไม่ถึง 20 นาทีนะครับ บ่าวรันนี่เข้าไปนัดในหมู่บ้านบอกว่าออกไปรอเลยที่บ้านสวนนะครับ
<laughs>
บ่าวรันนี่ลงไปเอากล้องแป๊บเดียวขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ
เบิ่ง
นี่ เป็นไงดูจากตา พออยู่บ่
บ่อยากพอปานใด
บ่อยากพอปานใดเนาะ
แม่น
แต่ก็โอเคอยู่บ่าวรันนี่ว่า แต่ถ้ายังให้มันเรียบน่าจะบ่เรียบเด้อ เพราะว่ามันโดนฝนเมื่อวาน
แม่นจ้ะ
น่าจะรอบหน้าพุ้นละนะครับ รอบนี้ก็ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ได้อยู่ ปลูกต้นไม้ได้เลย
โอเคเลย
บ่ต้องเอาสูงก็ได้ บ่าวรันนี่ว่าเอาแค่นี้ก็พอแล้ว
จ้ะ
เนาะ เพราะว่าอันนี้นะเราจะให้น้ำมันไหลไปพู้นนะครับ ถมสูงไปก็บ่มีประโยชน์แม่น
โอ้
หน้าลุงก็ต่ำกว่าอยู่ ปลูกต้นไม้ได้สบายนะครับ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ คักปานหยัง <laughs> ดีกว่าเป็นดินทรายนะครับ ปลูกหยังบ่ได้เลย
แม่นจ้า
อันนี้ประมาณ 11 รถนะครับ คันที่ 12 พายุเข้าเมื่อวาน หยุดชะงักเลยนะครับ
มื้อนี้ก็มิดซ้อยม้อย ฮอดบ่มาจกดินจ้อย คนมาขายดินก็ได้
วันนี้บ่ขุดดินเลยนะครับ น้ำท่วมสงสัย
ปกติน่ะนัดกันว่าสิเอาขึ้นมาส่งอยู่บ้านสวนอีกรถหนึ่ง แล้วก็ไปส่งอยู่นอนนาสองรถ แต่ว่ามิดซ้อยม้อยบ่เห็นฮอดกายหน้าบ้าน
ต้องรอดูอีก 2 วันพุ้นละ ให้แดดออกคักๆ ก่อนนะครับ เขาถึงขุดดินนะครับ ว่าบ่ได้ไปไสว่า เมาเหล้าพอแล้ว โอ้ย บ่ได้ขี่รถผ่านทางนั้น พาไปกับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผม บ่าวรันนี่รู้สึกว่าดินจะยังไม่พออีกประมาณสามรถนะครับ นี่ เมื่อกี้โทรหารถดินแล้วล่ะ เขาบอกว่ามื้ออื่นเด้อ ถ้าฝนไม่ตก เดี๋ยวมาส่งให้อีกสามรถนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะลงไปเทตรงนั้นได้หรือเปล่า น่าจะบ่ได้เนาะ น่าจะเทด้านบนนี้แหละ เทไว้เลย แล้วก็ให้รถไถเกลี่ยลงไปด้านล่างนะครับ อ้าว ได้ปลูกต้นไม้สมใจแล้วครับ บัดนี้
ป๊าด ดินสวยสวย เบิ่งแหน่ ดำคือหลือ
คักเนาะ
แม่น
นี่คักปานหยัง นี่ฝั่งนี้ปลูกได้เลย อยากปลูกต้นอะไรนะ ได้หมดนะครับ
มันสิบ่เบื่อยไปหานาปูบ่
แต่ว่าต้องห่างจากคันแดนประมาณ 2 เมตรเด้อ
จ้ะ
2 เมตร 3 เมตรนี่แหละ นี่ประมาณนี้พี่ บ่ต้องให้ติดกันมาก
ในใจสาวตาดำก็อยากไปก่นเอากอหน่อไม้ไร่มาปลูกอยู่ บ่ บ่ละนี่
ป้า อยากได้กอหน่อไม้ไร่บัดนี้
<laughs>
สิบ่รกปะติโทบ่
อยากปลูกกอหน่อไม้ไร่จักสองกอ แล้วก็กอหน่อไม้บงหวานสองกอ แล้วก็กอหน่อไม้เลี้ยงน้อง
โอ้โห
ตัวที่ลำประมาณส่ำแขนนี่น่ะ ไว้แกงกินคือสิแซ่บ
บ่าวรันนี่ว่าปีหน้าพุ้นละค่อยปลูก
<laughs>
อยากไปปลูกด้านล่างพุ้นละ เราก็ถมดินลงไปประมาณสัก 3 เมตร ลงไปจนสุดนาเราพุ้นละ แล้วก็ปลูกเลยทีนี้นะ
จ้ะ
ถ้ามาปลูกแถวนี้ผัดมันจะรกเด้อ มันจะรกแล้วก็ยุงจะเยอะแบบนี้นะ
แม่น
ต้องไปปลูกด้านล่างพุ้นละ เอาปีหน้าพุ้นละค่อยว่ากัน ปีนี้ก็ปลูกต้นไม้ให้ใหญ่เป็นร่มเงาก่อน ก็พอแล้วนะครับ เป็นไง อันนี้ต้องเอาเสียมมาขุดนะครับ
เสียมจกเลยนี่ ถูลงนี่
โอเคเนาะ ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นดินเหนียว แกบอกว่าได้แค่นี้เด้อ เขาบอก มันติดล้อรถไถ นี่ ตรงนั้นน่ะเกลี่ยไปบ่ได้เลยนะครับ
อ๋อ
มันเหนียวมาก
ตัวนี้เป็นขี้ตมโป๊ะเป๊ะเลย
<laughs> บ่ได้เลยแกว่า
เบิ่งผู้
ถ้าเอาลงน่ะต้องลงก่อนฝนตกเด้อดินน่ะ ถ้าลงช่วงฝนตกนะ เวลาเราเกลี่ยมันจะไม่เสมอกัน
จ้ะ
นี่แหละคือข้อเสียนะครับ เราก็หางบประมาณไม่ทันนะครับผม <laughs> มีตังค์ก็ค่อยๆทำเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะมีตังค์ปุ๊บแล้วทำเบ็ดเสร็จครั้งเดียวเลยนะครับ มี FC หลายท่านส่งแบบบ้านมาให้บ่าวรันนี่เยอะมากนะครับผม ดูบ้านแต่ละหลังนี่ โอ้โห ใช้งบแบบเยอะมากจริงๆ
จ้ะ
บ่าวรันนี่ก็จะทำเป็นแบบบ้านๆนี่แหละเนาะ บ่ได้เอาหลังใหญ่นะครับ อ้าว มองมาฝั่งนี้ รู้สึกว่าจะซ้ำรอยเมื่อวานเลยเด้อนี่นะ
ป๊าดจักเป็นหยังคันเวลานี่แหละแม่นอยากตกโลดฝนก็ได้
มืดครึ้มมาอีกแล้วครับ สิได้ดินอยู่บ่ล่ะมื้ออื่นนี่นะ
จังว่า
เขาเจ้าบอกว่าถ้าฝนไม่ตกจะขุดให้อีกมื้ออื่นนะ
โอ้
รอลุ้นจะได้ดินหรือเปล่า
ฟังเบื้องนี่เลยนี่บ่พอนี่
ตรงนี้บ่พอนะครับ
จ้ะ
3 รถ 4 รถพุ่นละ เอาลงเพิ่มมาเดือน1 รถ
จ้ะ
เผื่ออยากปลูกต้นไม้นะครับ บรินี้นะ อยากขุดเป็นคลองไส้ไก่ตรงนี้นะ
อยู่นี่ฮั่นบ่
แมน
มันสิขุดสบายอยู่บ่ล่ะ
บรินี้วางแผนมาอยู่นี่อยากขุดตรงนี้
ว้าว
ยาวมาเลยนะครับนี่ แต่ว่าเราต้องมีระบบน้ำก่อน บ่มีน้ำใส่ <laughs> เอาเดี๋ยวรอก่อนนะครับผมเผื่อมีงบกับเราจะขุดเป็นคลองไส้ไก่เนาะเพราะเราจะสร้างบ้านตรงด้านหน้า
จ้ะ
ตรงนี้คลองไส้ไก่แล้วก็ อาจจะเป็นสวนผักเล็กๆเนาะตรงนี้โอ้ยคักปานอย่าง นี่ออกแบบได้คักเด้อวันนี้นะเก่งสุดๆนะครับ
อย่าลืมต้นมะกล้วยให้สาวตาดำหน่อยเด้อ
โอเค ว่าจะชวนขึ้นไป ผ่อนคลาย แขนกับมือซะหน่อย
ว้าว
ว่าจะชวนขึ้นไปตกปลาริมอ่างคุณละ ลุงดุยส่งข่าวมาบอกว่าถ้าหลังฝนตกนะขึ้นไปเลยอ่างเก็บน้ำนะปลากระสูบจะขึ้นเยอะแต่ว่าต้องขึ้นไปช่วงก่อนค่ำ
จ้ะ
แมนไปพาวันนี้ขึ้นไปเลาะหน่อยวันนี้นะ
ไป
วันนี้บอกค่อยมีเวียกครับผม ดินกันเรียบร้อยแล้วเหลือมื้ออื่น ส่วนบ้านกับบรินี่ ได้เลิกงามยามดีเรียบร้อยนะครับผมก็ รอเขามาทำประมาณอีก1 อาทิตย์นี่แหละ
จ้ะ
รออีกแป๊บหนึ่งนะครับผม
ใจเย็นๆ
ได้เห็นบ้านแน่นอน แต่ว่าห้องน้ำน่ะรอไปอีก <laughs> มีบ้านมีหลังคาก่อนนะครับผม ไปเดี๋ยวเดินทางขึ้นไปอ่างเก็บน้ำพุ่นละ
จ้ะ
ไม่รู้ว่าจะ ท่านได้ตีปลาหรือเปล่าพูนมืดครึมมาเลยนะครับ
โอ้
ไปนั่งชมวิวสัก2 นาทีก็ยังดีเนาะ ไป เมื่อกี้กำลังจะไปแล้วล่ะลืมดูทางน้ำ
โอ้ อึบฟึบ
เดี๋ยวฝนมามันจะถล่มเด้อนี่
สิตกตาดไปทางไหนบัดที่นี่น้ำนะ
มันก็จะ อยู่ตรงนี้แหละ โอเคได้อยู่ ไป สรุปไปอยู่วะนี่
ไปคือเก่า
ดูไปดูมาเลย ใกล้เข้ามาเลยเดี๋ยวนี้
สิไหวอยู่บ่ล่ะ
ก็กลับมาบ่ทันเด้อผมเห็นรถยนต์เด้อ
<laughs>
โมไซค์น่ะเปียกหมดเด้อ ไปรีบกลับบ้านเด้อ ฝนมาแล้ว โอ้ โอ้โห บรรยากาศดีมาก
ว้าว
ฟึบ คือลมใช่ป่ะ
โอ้โห เบิ่งผู้ พอแต่มาฮอดอ่างกับฟ้าวไปแล้วเนาะ ย่านแต่บ่ได้ตกปลาเนาะ จักหน่อยฝนตกเด้อ
รู้สึกว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
เป็นจังได
มันมีคลื่นน้ำ
แน่
เพราะว่าตอนนี้พายุกำลังเดินทางมาครับ วันนี้ว่าจะชวนมาใส่เบ็ดอยู่
จ้ะ
ลุงโอบนะบอกว่ามาใส่เบ็ดนะ มีแต่ปลาดุกตัวเท่าแขนนี่
โอ้
แม่แล้วก็ปลาตองกาย ลุงโอบว่านะ วันนี้ก็ยังบ่ได้มาใส่อยู่ เบ็ดก็ยังบ่มี เบ็ดก็ยังบ่มีเวลาทำอยู่ครับ เห็นว่าอ่างน้อยๆนี่นะ โอ้ย ปลาเยอะเด้อนะครับ
จ้ะ
แต่ว่าวันนี้มาตกเบ็ดนะบ่ค่อยได้
<laughs>
แต่ชาวบ้านมาใส่ตาข่ายแล้วได้ตลอด
เอาลองแกงเบิ่ง
น้ำมันเป็นคลื่น
เป็นจังใดคืออยู่บ่น้อ
วันนี้ดู YouTube มาหลายวันแล้วล่ะ
พูน
ได้สูตรตกปลาแล้วครับผม
ป๊าดโธ่
แต่ว่าปลายังบ่กัดเหยื่ออยู่
<laughs>
มันอยากลม ลมแรงมาก ต้องน้ำนิ่งๆ หมุนหมุนหมุนแล้วก็ยกขึ้น ตึ๊บ คือบ่กินล่ะ
เดี๋ยวให้บ่าวรันนี่เพิ่นยืนตกปลาอยู่หั่นจ้า สาวตาดำขอมาเลาะแถบนี้ก่อน เพราะว่าแนมมาแถบนี้เห็นโงนหมากขี้หินสวยๆ หึ ถืกปลาแล้วบ่
ถูกตาข่ายดักปลาแล้วครับผม
<laughs>
<laughs> เอาอีกแล้ว
บอกแล้ว อ้าว เพิ่นสิได้ลงงมเอาเบ็ดเพิ่น เอา เพิ่นสิเฮ็ดจังใดบัดทีนี้
โอ้ย หายห่วง เกือบเสียเหยื่อแล้วครับผม
มาตกปลาไปเกาะแต่มองชาวบ้าน โอ้ย อยากมาตกอยู่ตลอด ป๊าด นี่นี่นี่ หม่องนี่ผีเสื้อสวยแท้ว่า สาวตาดำมาขอเลาะชมวิวหน่อยเด้อ
จัดไป
โอ้โห บรรยากาศดีอีหลีจ้า ปกติมาอ่างเก็บน้ำหม่องนี่นะ มานี่บ่ได้เด้อ เพราะว่าอากาศร้อนแดดหลายหลาย แต่ว่ามื้อนี้มาได้แบบสบายเลย เสียดายสาวตาดำบ่มีแนวมานั่งจิบจับแถบนี้ คันมีแนวนี่ อู้ย พอดีโอเคเป๊ะเดะเลย เบิ่งผู้ เสียงน้ำตีอันหมากหินกะเปาะแปะเปาะแปะคักปานหยัง บ่อนนั่งชมวิวกะคักอีหลีเด้อจ้า นี่เป็นโงนบักขี้หินแบบนี้เลย สามารถนอนได้ โอ้ย คักอีหลี ป๊าด เสียดายแต่ว่าพายุฝนกำลังมาเบิ่งผู้มืดอึคือ ป๊าด ฟ้าวเด้อ ฟ้าวเด้อ
เก็บของเลยครับผม ผู้มืดมาแล้วเด้อ
โอ้โห
เดี๋ยวกลับบ้านบ่ทัน
เป็นไดมีปลาอยู่บ่
บ่มีเลย ไปถามลุงด้วยนะ ลุงเลี้ยงควายนะ
ฮะ
เห็ดออกหรือยังไปถามด้วยนะ
อยู่ไสล่ะ
นี่กำลังลงมานะ
เดี๋ยวถ่าก่อน
มาเลย พวกแกขับรถมานี่
<laughs> สาวตาดำไปถามปู่ก่อน พูน พูนแล่นแล้วพูน <laughs> สงสัยย่านบ่ทันปู่
ไปดักถามก่อนว่าเห็ดออกหรือยัง
ไปเลย
แกขึ้นไปเลี้ยงควายบนเขาพุ้นล่ะ
ทันอยู่บ่
เห็ดออกแล้วบ่
คือได้ยินเขาว่าได้ ผู้ละดอกสองดอกก็ได้
โซนไหน
โซนนี่เลย
เส้นปลาคาไหวนี่บ่
เออ เขาหาแถวนี้แล้ว
เห็นแถวบ้านนาเด้อ เครื่องกระยางบ่
เขาเอาทั้งผู้ใดทั้งเห็นบ่
บ่ โอ้ เห็ดออกแล้ว
<laughs> ปู่หาก็มาแต่เลี้ยงควายจ้า ช่วงนี้ก็บ่ค่อยเห็นควายเลยอยู่เถียงนาเฮา เพราะว่าปู่เอาขึ้นภูเขา
แต่ก่อนเพิ่นเลี้ยงควายอยู่หลังเถียงนานะครับ พอชาวบ้านเขาเริ่มทำนาแล้วก็แกก็เอาควายขึ้นไปเลี้ยงบนเขา
จ้า
แม่น แกก็จะผูกควายไว้อยู่ คล้ายๆที่พักสงฆ์อยู่นี่ ควายแกน่ะ
จ้า
เห็ดเริ่มออกแล้ว แกบอกว่าได้คนละดอกสองดอก
โอ้
มื้ออื่นน่าจะเริ่มออกแล้วล่ะ
ว้าว
เห็ดละโงกเด้อ
จ้า
เห็ดเผาะน่ะบ่มีนะครับผม ส่วนบ้านแบบนี้เห็ดเผาะมีอยู่กับได้คนละกำสองกำนี่นะ ขึ้นไปก็ได้ ขึ้นไปเป็นวันเด้อ สักกำสองกำนะ
จ้า
ไป ตอนนี้รู้สึกว่าฝนไล่แล้วครับผม ช่วงนี้บ่รู้เป็นหยัง ค่ำปุ๊บฝนมาปั๊บนะครับ ไปไสไกลก็บ่ได้ พอได้มาผ่อนคลายนิดนึง วันนี้อยากขึ้นมาสืบข่าว เห็ดออกหรือยังนี่แหละ เห็นชาวบ้านผ่านมาก็แวะถาม ถ้าเราไม่ขึ้นไปก็เราก็มาจอบถามนี่แหละ ไปเก็บเหยียกก่อน
ไป กลับแล้วจ้า ฝนมาแล้ว จักหน่อยเมือบ่ทันเด้ ฝนสิตกหำกล้องสาวตาดำเด้ จักหน่อยนอกอีกนี่ โอ้ย แย่เลย บ่มีกล้องถ่ายคลิปให้พ่อแม่ชมเด้
ไป ฝนมาแล้ว
เลย
ไป ด่วนเลย ด่วนเลย
อึ๊บ ไป
โอ้ย ใกล้เข้ามาแล้วครับ จะถึงนอนนาอยู่บ่
สิบ่ได้แวะก่อนบ่
โอ้โห น่าจะหนักกว่าเมื่อวานเด้อนี่ดูจากก้อนเมฆแล้ว มาถึงนอนนาแล้วครับ โอ้โหลมกำลังมา เอาไก่เข้าคอกด่วนเลย
ป๊าดก้อนหน่อไม้นี่คือเอ็ดมาอยู่นี่ล่ะ ฮะ
โคตรไม้วันนี้โอ้ยไปเอาไก่เข้าเลย
เข้าไหมลูกตกตก
ฟ้าแลบแป๊บๆแล้วครับ
คอกแล้ว
ฝนตกวันที่2ติดเลย เวลาเดียวกันเป๊ะ แต่เมื่อวานตกบ่าย 3เนาะ
แม่นจ้า
เมื่อวานนี้ตกบ่ายเฮ้ยโมเมนต์4 โมง เมื่อวานตก 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา วันนี้น่าจะ 5 โมงครึ่งแล้วล่ะตอนนี้
อันนี้น่าจะมารอบสองเพราะว่าตอนเที่ยงตกแล้ว
มาเด็กๆเร็วๆ ไปเข้าบ้านเร็ว ไปเข้าบ้านเร็ว ไปเร็ว
<laughs> มีแต่คนหักอีพ่อเนาะ
โอ้ยนี่ ไปเข้าบ้านเลยมาเร็ว
บ่สนใจกับอีแม่เนาะ
<laughs>
เบิ่งงอนแง่นก็ได้
บ่อยากอยู่คนเดียวเนาะในบ้านนะ แอบมาเลยนะครับนี่นะ
<laughs>
มาถูกได้ยังไงนี่ฮะ
เก่งเด้อ
เอ้ย อย่าไปกัดไก่ข้าเจ้าเด้อบัดนี้เด้อ
<laughs>
ไปแอบกัดไก่ข้างเถียงนานี่นะ แม่ก็เลยไว้อยู่บ้านนะครับเอาไว้2 คืน
จ้ะ
แล้วก็วิ่งกลับมาเองบัดนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้โอ้ยเอาหยกแม่ตุ้ยอ่ะหยกแม่ตุ้ยอ่ะโอ้โห <laughs> ไปเข้าบ้าน ฟ้าร้องเลยไป ไปโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงมานี้เนาะทำคลิปยากมากช่วงนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สบายดีจ้า
เก็บของด่วน